สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่ครับ เช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 10 นะครับผม สิงหาคม 2567 ครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดทุ่งฟ้าบดแล้วครับ ได้กลับมาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับว่าจะเป็นยังไง
อันนี้มี
เดี๋ยว เอาเปิดตัวครับนี่ก่อนครับกู้แม่ลูกครับ ลูกแม่
ลูก KF68 ครับ
ลูก 68 KF68 ครับก็น่าจะประมาณสักกี่เดือน
3 เดือนกว่า 4 เดือนครับ
4 เดือนประมาณ 4 เดือนนะครับ
ครับพ่อจริงที่บ้านครับ
แม่ผสมพ่อตัวแล้วครับ ผสมที่บ้านนะครับ พ่อตัวแล้ว นะครับ ผมลูก 68 นะครับ ตัวแม่ครับเอางาม อายุประมาณ 4 เดือน นี่ครับ แม่สูงประมาณ1.45 เมตรนะครับ ผม เนี่ยแม่นะครับ ลูกสาวนะครับ ผม เท่าใดกู้นี้
50,000 ครับ
ฮ้องอยู่ 50,000 นะครับ ลูก 68 นะครับ เหมาะๆ ลำตัวยาวๆ งามๆ อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ ฮ้อง 50,000 ครับ ราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
แล้วนี่แม่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้สาวน้อยนะครับ สาวนี้น้อยนี่เท่าใด
อ๋อ 15 ครับ
ฮ้อง 15 ครับ 15,000 ครับ เนี่ยครับ น้องสนใจนะครับ เพิ่งใจก็ติดต่อมาได้ครับ สามตัวนี้เนาะ สามตัวนี้อ่ะ นี่เจ้าของวัวครับผมนี่
ครับ
สวินฟาร์มครับ อันนี้ลูกชายเปิ้ลนะครับผม เดี๋ยวผมใส่เบอร์ลุงวินไว้นะครับ
ครับผม
พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ ขอบคุณครับ มันมานะครับ นะครับ ขยับมานี่ครับ ชุดวัยรุ่น สามตัวนี้นะครับ สาวน้อยนี่ก่อนพ่อ เท่าใดนี่ สาวน้อยเนี่ย เท่าใด 15,000 15,000 ตัวนี้นะ 15,000 ตัวแรกนะครับ 15,000 นี่เหรอ อันนี้ 12,000 ครับผม นี่นะครับผม ลูกผสม อันนี้บราห์มันนะครับ มีโบส อันนี้ 12,000 แล้วหนุ่มน้อยนี่เหรอ อันนี้ 20 ปลายครับ นี่นะครับผม
ยังรอ
27 27
ลูก 31 ครับ
ลูก 31 ราคา 27
มีใบ มีหลอด
เปิ้งใจก็มาอู้กันครับผม พี่น้องสนใจนะครับ สำหรับอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงอ่ะ มีแล้ว เอา สำหรับใครที่ถามผมมาเนอะ นี่เนอะครับผม ไผไว ไผได้เนอะ นะครับ นี่เจ้าของวัวครับ ผสมครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับ ขอบคุณครับ พ่อมันมานะครับผม ขยับเข้ามาตรงกลางนะครับ โซนนี้นะครับ กู้ขาวนี่เท่าไหร่ครับ 25 ครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้นะครับผม 25 นะครับ ใหญ่ดีอยู่ เอา สองตัวครับ นี่ ลูกผู้นะครับ 25 25 นะครับผม นี่ คู่นี้ คู่นี้แล้วครับผม นี่ หมูนี้ตัวไหน หมูนี้หมื่นปลาย แม่สื่อเนี่ย สื่อนี่หมื่นปลายนะครับผม กู้นี้ลูกไปเนาะ มันมีหลายนะครับผมเป็นพ่องัวอยู่นะครับผมนี่ซื้อหมื่นปลายนะครับราคาเอาแม่นี้แล้วเนี่ยแม่นี้
ต้อง7 เดือนแล้วครับ
ประมาณ7 เดือน 25,000 ประมาณ7 เดือนลุงฮอนผสมยังไว้เนี่ยผสมตัวไว้กะ ผสมตัวนะครับพ่อพันธุ์คุ้มนะครับพ่อพันธุ์ตัวนะครับ งัวสูงเกือบเมตร 50นะครับผม ท้ายนะครับสูงใหญ่ 25,000นี่นะครับตัวนี้นะครับห้าประกันท้องเนาะ ห้าประกันท้อง ตัวเดียวนี่กะ แม่นหมดเนาะชุดนี้เนาะ มัน หมูนี่ตัวหมื่นปลายเนาะ เนี่ย มันมีละ
ปลายเนี่ยคุณไม่รู้นี่
กูไม่ลูกนี่20,000ปลาย เนี่ย นี่ครับ เนี่ย นี่ครับโซนนี้นะครับ แม่นหมดครับลาย สองลำเอาเบอร์หน่อยใส่เบอร์ไป ใส่เบอร์เดี๋ยวผม
นี่ของลุงทอนเนี่ย
เดี๋ยวผมใส่เบอร์ตัวนี้ชุดนี้ของป่าเจนนะครับใส่เบอร์ป่าเจนไว้ให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับตัว20,000ปลายนี่ท้อง7 เดือนเนี่ยเจ้าของวัวลุงทอนนะครับผมใส่เบอร์ลุงทอนนี่นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาครับขอบคุณครับมัน แล้วนี่ไง อ๋อคู่นี้30,000ปลายนะครับผมคู่นี้ คู่นี้ของป่าเจนเหมือนกันนะครับ30,000ปลายนะครับผมใส่เบอร์ไว้ให้ เนี่ยครับชุดนี้หลายตัวนะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาหาเพื่อนได้เลยนะครับผมใส่เบอร์ไว้ให้เนี่ยเจ้าของวาไม่พูดครับยุ่งอยู่ ขอบคุณครับมันๆครับ มาโซนนี้ครับผม มาหัวคุณ สวัสดีครับ
ครับหน้าหายตา
ครับผม การครับผมยุ่งการ
ตัว30,000
สามตัวครับ สามตัวครับผม สายคุณนะครับผม32,000ครับ32,000สามตัวนี้นะครับชุดแรกก่อนตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้
15เครื่อง
หัวลุงลมหัวลุงลม
ตันตึก ตัวนี้15เครื่องลูกผสมเล่ หมูนั่นสามตัวนั่น32,000มีสามตัวนั่นครับ ชุดนี้นะครับผมชุดนี้สามตัวนี้เจ้าของป่าบุญธรรมนะครับนี่ พี่น้องสนใจก็โทรมาเนอะใส่เบอร์ไว้อันนี้ของลุงยังก็ ลุงลงนี่ครับ15กะ เนี่ยเอาอ้วนๆเนี่ยครับผม15,000มาต่อรองครับเจ้าของวัวนี่เอาเบอร์โทร
094
094
234
234
7641
7641เนี่ยครับผมนี่เพิ่งกำลังต่อรองกันอยู่นะครับอาจจะไปลำปางก็ได้ ขอบคุณครับมันๆครับ อันนี้กู้ไม่ลูกครับเนี่ยอันนี้ของหมอพงครับผมกู้ไม่ลูกนี่แม่มันนะครับนี่ลูกตัว โอ้ลูกตัวเพกอะ นะแม่มัน ลูกปู้นี่ครับ ตัวใดครับหัว30ปลายเนาะ นะนี่ครับในลูกมันนะครับกูไม่ลูก ลูกมันเหมาะ เนี่ย ปูน้อยเอา30ปลายครับมาหูปลายตัวใดเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรเพิ่นไว้ให้เนาะครับ โทรมาเด้อพี่น้องครับครับผม ป่าพงครับ นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับ เนี่ย ไปต่อครับผม มานี่ครับผมพี่น้องครับ สาวน้อยนะครับตัวใดเนี่ยกู้นี้ กู้ตัวน้อยนี้
ตัวน้อยนี่ห้อง11ครับ
ตัวนี้11เนาะตัวนะครับตัวตันๆนี่ครับ11ครับ ตัวน้อยนี่รู้อันนี้ไม่ใช่เนาะ
นี่ไม่ลูกครับ
อ๋ออันนี้กู้ไม่ลูกครับผมนี่11อันนี้กู้ไม่ลูกครับอันนี้ตัวผู้นะครับผมนี่นะพูนะครับแม่เปิ้ลนะเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ห้อง15ครับ
15นะครับนี่นะครับลูกเปิ้ลนะครับผม ลูกเปิ้ลเนี่ยครับนี่แม่นี่แม่15ครับ นี่แม่นะครับผมนี่ลูก15แล้วกู้นี้เหรอ
คู่นี้ห้อง11ครับ
11นะครับผมนี่นะ ชุดนี้นะครับตั้งหลังนั้นแม่นหรอ
ใช่ครับ
อันนี้มาใจนะครับนี่ครับเจ้าของวัวเพื่อนนะครับเนี่ยกำลังแปลงอยู่เนี่ยไอ้ตองครับ พี่น้องสนใจนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนาะ ครับพี่น้องสนใจครับติดต่อมาได้ครับผมมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมานะครับผม นะครับผมบรรยากาศ ไปต่อครับ มาชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับ ได้ไหนนี่แม่นี่ ตัวเนี้ย 26,000ตัวนี้ 20,000แม่นี้นะครับ แม่นี้ 26,000นะครับพี่น้องครับทรงนี้นะครับผม 26,000สูงเมตรเกือบเมตร 50นะครับผม ตัวนี้ 20,000แม่นี้ 20,000สูงใหญ่เหมือนกันครับได้ผสมสักแม่หรือยัง
ไหนยังน้องว่า
ยังไม่ได้ผสมท้องว่างเนาะ เนี่ยอันนี้ 20,000นะครับผม แม่กลางนี่เหรอ
14,000
14,000อันนี้ 14,000 14,000ครับผม ชุดนี้3ตัวนี้ครับเจ้าของงัวนี่ ไอเพียนครับผมพี่น้องสนใจครับติดต่อมา
ครับ
ขอบคุณครับมันมานะครับ
หาคำบ้านด้วยกัน
คู่นี้22อันนี้กับแม่นะครับ ของไอเพียนนะครับผมนี่กู้ไม่ลูกลูกผู้ นี่ คู่นี้กับแม่นะครับผมตึงงัวแดงตึงนี่นะครับเนี่ยเจ้าของนั่งอยู่ฮะนะใส่เบอร์โทรไปครับพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอา พ่อแต่งัวมาเนี่ย
ขายหมด
ขายหมดแล้วโอ้โตหมานแจ๊ะ
วัวสองตัว
ครับ มันมานครับผม บรรยากาศนะครับพี่น้องครับนะ เปิ้นขายไปแล้วนะครับผมว่าผมมาเจ้าอยู่วันนี้ เพราะผมมีการอยู่นะครับ ต้องฟัง ครับ
แต่ว่าต่อเรื่องหมูหันไหม
ตัวนี้กะ อ่ะ
อัน26กึ่งครับ
26 เกิง
ครับผม
26 เกิง
มัน2 เดือนปลาย
2 เดือนปลายนะครับตรวจท้องได้แล้วเนาะ2 เดือนปลายนี่ตรวจท้องได้แล้วครับผม
ควายมันมีเนี่ย
สูง145ครับ
เอามาส่งเนี่ย
26 เกิงครับตัวนี้ ตัวเดียวนี้นะครับผมโอ้เอาพี่น้องเอามาน2 เดือนปลายตรวจท้องได้เนี่ยมีใบอยู่เพิ่นยังไม่ได้อันใบมานะครับผม26 เกิง บามันนะครับเหมาะอยู่ครับอ๋อนี่ นี่เจ้าของ เห็นก็รายงานตัวกันมั้
ฮะ
รายงานตัวกันมั้เบอร์เก่าเบอร์เดิมเนาะ
เออเบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบอร์เก่าเบอร์เดิม ของ ลุงอย่างก็
ลุงบุญมี
ลุงมีลุงบุญมีโอ้ผมไม่ได้มาหลายทิศผมมา ลงลืมไปครับ นี่ขอบคุณครับผมมันๆครับนี่ลุงมีครับผม ลุงมีนี่งวงามนะครับผมมาเรื่อย อ่ะมานี่แฮมหนึ่งตัวครับหนุ่มน้อยครับผมหน้าตาล่อเราครับพี่น้องครับสำหรับ ใครที่ถามผมเข้ามาเรื่องอนาคตพ่อพันธุ์ครับคุมฝูงอันนี้ก็พอได้นะครับผม หน้าตากระดูกลำตัวพอได้ครับลูกตัวใดครับนี่ มีพ่อก่อนบ่มีพ่อตัวใดครับนี่
13 ปลาย
13 ปลายครับ13,000 ปลายครับผมตัวเดียวเนี่ยครับผม
ครับ
ตัวเดียวนี่ครับเจ้าของวัวผมไอ้ยังครับ
อีโบครับ
หมู
ครับ
ครับผมอันเบอร์โทรครับผม
089ครับ
089
310
310
7199
7199อันนี้งัวอยู่ตรงไหนครับ
ลำปาง
อยู่ลำปางพี่น้องที่ถามผมเข้ามานะครับเอาเนี่ยอนาคตคุมฝูงได้เนี่ยเนื้อตัวดีอยู่นะครับผม เปิงใจก็ติดต่อเข้ามาขอบคุณครับมันๆครับ
สามกึ่ง
พอสาวน้อยนี่ครับผมสองตัวกู้นี้ก็23 เกิง
กู้เนี่ยจ้ะ
โอ้กู้นี้ครับพี่น้องครับเนี่ยเอา กู้นี้ครับ23 เกิงตัวละหมื่นปลายนะ11,000ปลายนะ12,000กับ11,000ครับผมเอานี่กู้นี้นะครับ กาสาวน้อยนะครับ ไปมีสวนครับเอาไปปล่อยสวนไว้นี่เจ้าของวัวครับผมลุงยุทธครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับขอบคุณครับผมมันๆครับ ครับ ไป โอ้
หมื่นปลาย
มาพอตัวน้อยนี่เนาะ
ของไห้ผู้
อันนี้มันบ่มีแม่มันกะ
มันมี
บ่มีแม่นะครับสาวน้อย เหมาะขนาดหมื่นก็ได้ป่ะ15,000 15,000ราคาห้องอยู่
15,000
เหมาะครับ
เหมาะนี่เหมาะเนี่ยตอบแต่
เหมาะ 15,000เนี่ยพี่น้องครับ 15,000
ของแท้เลยมัน
อันนี้ก็15,000ครับ
15,000หรอ
ตัวนี้ก็15,000เอาเนี่ยคู่นี้ลุงยังก็
ลุงลาด
ลุงลาดเบอร์โทรครับผม
091
091
9 729
729
8659
8659เนี่ยพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับตัวน้อยเนี่ย มาต่อลองเอา ขอบคุณครับมันๆครับ
สองตัวเนี่ย
มาพอกู้นี้ครับ นี่สาวน้อย สาวน้อยแหมคู่อันนี้สองตัวนี้กะ24ครับคู่นี้24ครับตัวละหมื่นไป นี่ นี่ตัวกะ นี่เท่าไหร่16 เกิงครับ นี่16 เกิงครับตัวนี้สาวขึ้นมา16 เกิง เนี่ยกูน้อยนี่สาวสี่นะครับเนี่ย อันนั้นแม่เหรอ อ๋อหัวปู อ่ะนี่ครับชุดนี้นะครับชุดนี้อุ้ย นี่เจ้าของงัว พ่อค้ามาครับผม พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับมันมานะครับผม
ไอ้ตัวผู้นี่18 กึ่ง
หัวปูนี่18 เครื่องตัวนี้ก็แม่นนะครับตัวนี้ก็แม่นของพ่อค้ำครับ หัวปูเนี่ยครับ18 เครื่องอันนี้ สูงประมาณเมตร 35อันนี้ นี่ครับ นี่ครับสนใจก็ติดต่อมาครับไปขอบคุณครับมัน ต่อครับ มาลุงนบไหนงัวมีไหนครับ อ๋อชุบนี่กะ บามันครับชุบนี้นะครับ สาวสองผู้หนึ่งกะ ไหน
จากตัวแม่ตัวผู้นี่ไม่ใช่
อ๋อตัวนี้มันใจกะ
ได้ประมาณ
ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวที่สามรวด
อ๋อตัว13,000ลวดเลยครับโอ้พี่น้องครับเนี่ย13,000ลวดเลย <coughs> พอฟังครับนี่13,000 13,000ครับ เนี่ยครับหนึ่งตัวนี้เนอะแม่มดนะครับ สองนี้ นี่ สองนี้ นี่ เนี่ย เนื้อตัวก็ดีนะครับสามนี้ อันนี้เนอะนี่เนี่ยเจ้าของนี่ลุงนบเนอะลุงนบเนี่ย พี่น้องสนใจครับ โทรมาของลุงนบนะครับผมใส่เบอร์ไปเถอะบามันนี่ครับสามสาวน้อยเนี่ย กำลังเป็นสาว เนี่ยขอบคุณครับผมมันเอา นี่กะตัวเดียวนี่กะ มานี่ครับขยับมานี่มานี่นี่ หนุ่มน้อยรูปหล่อครับอนาคตพ่อพันธุ์กุมฝูงตัวใดครับ14ครับผม14,000ครับนี่ครับป่าลันนะครับ ทวนเบอร์โทรของผมก็หมอกำแล้วเนี่ยผมใส่เบอร์โทรพิษโทรไปหาพุ่นไอ้ลันพุ่นนะ ทวนเบอร์โทรเหรอ
063
063
1377
1377
661
661ชัวร์แล้วครับพี่น้องครับกำแล้ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีผมใส่เบอร์โทรผิดนะครับชื่อมันเหมือนกันหลายคน <laughs> ขอบคุณครับมันๆครับผม ไอ้นี่ ตัวเดียวกะตัวไหน แม่นี่กะ เอาแม่นี้ครับ มันมานกะ
4 เดือน
ท้องมาน4 เดือนครับพอสี่มาน
ลูกแต่ผสมไอ้ทองแดง
ทองแดงครับทองแดง TK
13
ครับ 13,000ครับผมท้องนะครับผม ไอ้ทองแดงนี่ TK020 ก็ถ้าจำบ่ผิดนะ
ลืมเอาใบมา
เนี่ยครับผม เนี่ย 13,000ราคาต่อรองได้เนาะตัวเดียวนี่นะ
ครับผม
ตัวเดียวนี้ใช่เบอร์ไผ
คือบอกเลย
ของ ไอ้เบิ้มเนาะ ครับผม นี่ครับพี่น้องสนใจครับติดต่อมาครับใส่เบอร์ไปเฮือของไอ้เบิ้มครับบ้านที่ครับพี่น้องสนใจครับ ติดต่อมาได้ครับท้องแล้วนะครับผมมีใบมีหลอด ไปขอบคุณครับมันมานะครับ ครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์เอา นี่นะครับ สูง160ท้ายครับประมาณนี้50ปลาย60พ่อพันธุ์ตัวเดียวเท่าไหร่ครับ50ปลายครับ50,000ปลาย เนี่ย นะครับตัวเดียวนี่นะครับผม เจ้าของงัวก็นั่งอยู่นี่นะครับ ที่เก่าที่เดิมเขาให้แผนครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อมา ต่อรองเอาขอบคุณครับมันครับ มานี่ครับ ชุดนี้ครับตัวอันนี้ลูกตัวนี้กะ
ครับลูกตัวนี้
กู้ไม่ลูกครับผมนี่ครับแม่สูงเมตร50นะท้ายมันนะครับลูกตัวผู้นี่กู้แรกนี่เท่าไหร่ครับ
กู้แรกนี่31,000
31,000นะครับตัวนี้ครับลูกมันนะครับ
ครับ30,000
นั่น ลูกพุงสองตัวนี้ก็แม่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ลูก ตัวนี้นะครับเนี่ยแม่อันนี้ลูกตัวนี้นี่ มันจะมีหัวมุดตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะหัวมุด ตัวนี้มีเขาอยู่ลูกพุ่น
ตัวนี้ขาวลูก
ครับตัวมีเขาลูกพุ่น 31,000ครับเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวครับ31,000ก็ได้ครับ
31,000อันนี้เหรอ
นี่30,000ก็ได้
อันนี้30,000มาได้นะครับกู้นี้ กู้หัวมุดนี่30,000มาได้กู้ที่มีเขาน้อยก็แม่นี่30,000นี่ครับนี่เจ้าของวัวลุงยาเบอร์โทรครับ
081ครับ
081
367ครับ
367
1641ครับ
1641พี่น้องเปิงใจครับสนใจก็ติดต่อมาได้นี่มาต่อรองเอาเด้อ เนี่ยมาพองัวเอางัวกะทรงดีอยู่ครับงามหุ่นดีขอบคุณครับมันๆนะครับผม
ครับ
ครับ ไปต่อครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ ตามภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับ อดเอาครับผม เลี้ยงมันก็ออกลูกให้อยู่ดอก ไป
19ครึ่งครับ
มานี่ครับกู้ไม่ลูกครับเล่ครับลูกตุปูครับ19เครื่อง
ครับผม
กู้เดียวนี่ครับมีกู้เดียวนี่ครับนี่
นี่40ปลายครับ
อ๋ออันนี้กับแม่นะ
นี่40
อันนี้40ปลายครับกู้นี้กะ
ครับกู้นี้
แม่กะ
แม่
แม่กับลูก
ครับผม
โอ้ลูกเป็นสาวแล้ว
ครับ
47โอ้ นี่ครับ กู้นี้นะครับ47เนี่ยแม่ แล้วราคาเดียวนี่เหรอ ราคาเป็นตัวเหรอ
ครับปลายอะไรเนี่ย
อันนี้ซาวปลายซาวสี่แล้วแม่มันนี่เหรอ
แม่มันก็22
ซาวสอง ครับผม 24 25นี่ครับผม อ่ะ พอฟัง นี่ครับ เจ้าของ ลุงหยังก็
ลุงสิทธิ์ครับ
ลุงสิทธิ์ เบอร์โทรครับหมอ
086
086
195
195
6216 ครับ
6216 ครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ ราคาคู่ก็มี ราคาแยกก็มี โทรมา ขอบคุณครับ มันๆ ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้ 8,000 เนอะ 8,000 อันนี้ 15,000 แม่นมใหญ่นี่ 15,000 15,000 นี่ครับ แม่นมใหญ่นี่ครับ 15,000 มันมีนมใหญ่ มันมานกันหรือแยกลูกมันเนาะ เนี่ยเจ้าของวัวครับ คุยโทรศัพท์อยู่ครับ บ่รบกวนลุงจืนนะครับ เนี่ย ใส่เบอร์โทรไว้เฮ้อ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับ มาต่อรองเอา นี่เนอะ อ่ะ ไปตั้งหน้าต่อครับ มันๆ อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ เปิ้นขายไปนักแล้วก็มีครับผม นะ กาดงัวก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็มีงัว ก็พอได้ซื้อได้ขาย แต่ว่าราคามันนะครับ พี่น้องครับ ราคายังถูกอยู่นะครับ ราคางัวก็ยังบ่ได้ขยับนะครับ ทางบ้านเฮานะครับผม ได้ยินตามคำบอกเล่านะครับ ก็จะเป็นงัวเนื้อครับ งัวเนื้องัวขุนก็จะขายได้ดีหน่อยได้ไวหน่อยครับ ราคาก็ไปตามเนื้อนะครับ พี่น้องครับ เห็นใจพี่น้องเกษตรกรอยู่ครับผม อ่ะ อดเอาครับผม อ่ะ มาตัวนี้ครับ
10 ปลาย 10 ปลาย
10 ปลาย ปลายตัวไหน
7,000
ปลาย 7,000 ครับ 17,000 ครับตัวนี้ ราคา 17,000 เนี่ยครับ ตัวเดียวเนี่ยครับ เหลือตัวเดียวเนาะ ตัวเดียว 17,000 ครับ พี่น้องเปิงใจครับ มาซื้อเอา มาต่อรองเอานี่ 17,000 อ่ะ นี่ สายคุณ นี่เจ้าของงัวลุงวินครับ ท่าเมืองลึกครับ เบอร์เก่าเนาะ
เบอร์เก่า
ใส่เบอร์โทรไว้เฮ้อ เปิงใจก็ติดต่อมาครับผม เอามันๆ ขอบคุณครับ อ่ะ นี่นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศ เนี่ย วันนี้นะครับ สำหรับตลาดงัว งัวเนื้อก็พอได้ซื้อได้ขายครับ แต่ราคาก็ยังบ่ขึ้นครับ พี่น้องครับ ตามที่เอาหันนะครับผม เนี่ย พี่น้องก็อดเอาครับ คนเลี้ยงก็เลี้ยงไปครับผม ถ้าเฮาบ่ได้เดือดร้อนเงินครับ เฮาก็เลี้ยงไปก่อน มันถึงออกลูกออกดอกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ